สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ในการเปิดแพ็คทางหน้าของแพลตินัมเนี่ยเนี่ยแพ็คนี้นะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ดูแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดแพ็ค diamond pack ในราคา สี่พัน บาทนั่นเองฮะ ก็เรียกว่าเป็นแพ็คที่ใหญ่ที่สุดในเดือนมิถุนายนด้วยนั่นเองนะครับก็มีโอกาสให้ดูจนถึงทางด้านของสิ้นเดือนมิถุนาเลยใครมีงบตอนไหนก็ค่อยไปซื้อตอนนั้นแล้วกันนะครับซึ่งแพ็คนี้เนี่ย สี่พัน จะต่างกับแพลตินัมตรงที่พลังเริ่มต้นเนี่ยถ้าบวกแปดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เงินมาที่หกล้านล้านก็เหมือนกับเราเอางบ สองพัน ขึ้นมาอีกเท่านึงแต่ว่าข้อดีคือคูปองลดภาษีเนี่ยจากสามสิบเมื่อกี้เราจะได้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดเนี่ยเราจะได้ลุ้นบวกแปดอ่ะสองใบแล้วก็การันตีบวกแปดอีกหนึ่งใบนั่นเองซึ่งทางหน้า สองพัน เนี่ยจะได้บวกแปด หนึ่งใบการันตีบวกแปด หนึ่งใบแล้วก็บวกห้าแค่หนึ่งใบเท่านั้นเองนะครับผู้ชมครับนี่แหละ สี่พัน บาท อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับลองมาดูว่าเราจะได้เข้าไปทางด้านของสเปซนี้หรือเปล่าครับกับอวกาศครับผมเออจัดไปครับซื้อเลยจุ๊บจุ๊บ ร่ำรวยขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากใครได้อะไรไปก็ขิงในคอมเมนต์ละกันนะฮะเพื่อนๆเอาละรับไปเลยครับได้อะไรก็ต้องอยู่ที่ดวงแล้วล่ะครับผม ตอนนี้เงินก็เดี๋ยวเราเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับได้มาหกล้านล้านนะ ตอนนี้เรามีโอ้โหหกสิบสามล้านล้านแล้วอะเยอะมากเอาละตอนนี้เนี่ยเรามีลุ้นห้าถึงแปดครับหกถึงแปดครับแล้วก็การันตีบวกแปดครับนั่นแหละใครที่ดูตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะใครที่ดูอยู่เอาละ ใบแรก ใบแรกเอาจริงเนี่ยเรา เอาจริงการ์ดนี้ควรจะตัดปี ดี ซี ออกได้แล้วนะ ดี ซี นี่คือแบบมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างยากอ่ะดีครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านด้วย มันมันไม่รู้ ดี ซี มันลุ้นยากแล้วนะตอนนี้คือถ้าใจจริงที่พอลุ้นได้ก็จะมีปียี่สิบสี่ อี พี กับ ซี ยู Medalist ยู ที เล็กน้อยอ่ะ แต่ไม่แน่ครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับเออ multi class กดไปครับขอเป็น number one เลขหนึ่งแล้วกันครับผม เลขหนึ่งครับผมไปน้องเอาโอ้โห ดี ซี อีกแล้วอิตาลีครับแล้วหมากอิตาลีอิตาลีกองกลางครับผมปีโล่อะ เรียบร้อยปีโล่บวกหกครับผม สองเดือนนี้นี่เปิดได้ปีโล่นี่สามตัวแล้วนะ ขยันมาเลยกับอิตาลีเมื่อกี้ก็อิตาลี แน่จริงเอาเคียซ่ามาดิยูทีอ่ะ โถเอ้ยขายโชว์เลยนี่ โถปีโล่ มาทำไมล่ะฮึ มาทำไมล่ะฮึ เอาละครับใบต่อมาหกถึงแปดปีเหมือนเดิมเมื่อกี้ ดี ซี มาแล้วแต่มาบวกหกอันนี้ก็จะตาม step มาบวกเจ็ด มาบวกเจ็ด มานี่นี่นี่ ยี่สิบสี่ พี หรือ ซี ยู หน่อยไว้น้องใบหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ได้เหรอ ไป เออ ซี ยู ไว้โครเอเชียกองโครเอเชียกองหน้าใครวะ โอ้โหดาวาซูเคอร์ครับเกือบร้อยยี่สิบแปดนะดาวาซูเคอร์ครับ แม่ดาวาซูเคอร์ครับ โครเอเชียครับผม ดาวาซูเคอร์ โอ้ my god ถ้าบวกแปดนี่ก็ได้จ้าบอยู่เหมือนกันนะโอ้โหได้จ้าบอยู่เหมือนกันนะโอ้การ์ดสวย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  ไอ้บ้าใบสุดท้ายครับผม สี่พันนี่จะผมจะไม่รวยจริงเหรอเนี่ย ฮะ คนอื่นนี่กุลิตตัวนั้นตอนนี้ตอนนี้เราอยากได้โรนลโดกับมาโคแฟนมาเทนครับผมอยากได้สองตัวนี้แหละ แต่โอ้แต่ลุ้นปี ซี ยู จะออกหรือเปล่าวะ อ่ะขอพลังคอมเมนต์หน่อยละกันพิมพ์คำว่า ซี ยู มาหน่อยละกันครับขอรัวๆเลย โอ้ขอ ซี ยู มันจะไม่ได้ ซี ยู หน่อยเหรอครับเพื่อน ซี ยู แล้วกันเอ้าไม่เสียเวลาเออ ไปฟรืบ เออซีโอ้โหดีซีชื่อเอเวอรี่โค้ดทางลับยาย่า โอ้ยเอ้ยโอ้โห รอยคีน โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย หนักเลยนะหนักเลยนะ โหดาวาซูเคอร์ไม่เป็นบวกแปดวะเพื่อนโน บวกแปดยังแบบเอ้ยพอได้ใช้นะเว้ย โอ้โห ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ